รหัสวิชา สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องในเรื่องของวัฒนธรรมไทยและก็วัฒนธรรมสากลนะครับ เราจะมาดูว่าวัฒนธรรมไทยหรือ Thai cultural กับ national cultural เนี่ยมันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงนะครับ ในส่วนของวัฒนธรรมนะครับ สาระการเรียนรู้ในวันนี้เราจะเรียน สอง ประเด็นหลักก็คือวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวัฒนธรรมที่เป็นสากล เราจะมาดูว่าอะไรคือวัฒนธรรมไทยอะไรคือวัฒนธรรมสากลนะครับ สำหรับวัฒนธรรมไทยนะครับ เรามาดูความหมายของวัฒนธรรมไทยนะครับ วัฒนธรรมไทยคืออะไร คือสิ่งต่างๆที่คนไทยได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ผ่านการขัดเกลา การขัดเกลาทางสังคมเนี่ยมันจะมีสองแบบคือขัดเกลาทางตรง แล้วก็ขัดเกลาทางอ้อมนะครับ ทางตรงก็คือการสอนปากต่อปากเนี่ย ทางอ้อมก็คือการสอนให้เกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้ของคนแต่ละบุคคล นี่เขาเรียกว่าทางอ้อมนะครับ และแต่งเติมจนเป็นสิ่งที่ดีงาม มีการสืบทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย นะครับ ซึ่งเอกลักษณ์กับอัตลักษณ์ที่ท่านนักเรียนเจอมันจะมีความหมายภาษาอังกฤษคำเดียวกันก็คือ identity ก็คือเป็นคำเดียวกันนะครับ แต่การใช้เอกลักษณ์กับอัตลักษณ์มันต่างกันตรงที่เอกลักษณ์เนี่ยมันแน่นอนมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่อัตลักษณ์เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ต่อมาเรามาดูภูมิปัญญาไทยหรือ Thai Wisdom ภูมิปัญญาไทยหรือ Thai Wisdom เนี่ยมีความหมายว่าคือความรู้ความสามารถทักษะต่างๆที่เกิดจากคนไทยที่มีการสั่งสมมาจากประสบการณ์ การเรียนรู้และนำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อไปเรามาดูความรู้นะครับเกี่ยวกับประเภทของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ หนึ่ง คติธรรม คติธรรมก็คือ คติก็คือเรื่องของศีลธรรม เรื่องของแนวคิดพุทธศาสนาที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องเรียกว่าคติธรรม สอง วัตถุธรรม วัตถุธรรมก็คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้เป็นวัตถุ เช่น วัดวาอาราม เจดีย์ สถูป แบบนี้นะครับ สาม เนติธรรม เนติธรรมก็คือ วัฒนธรรมของกฎหมาย ขนบธรรมเนียม จารีตนะครับ ประเพณี เกิดจากคำพูด เอ่อ เกิดจากการที่ บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นกฎหมายขึ้นมา สหธรรม สหธรรมก็คือวัฒนธรรมทางสังคม เช่นการแต่งกายที่เหมาะสม เราเป็นนักเรียนเราต้องแต่งกายชุดนักเรียน ครู ครูเป็นครูครูต้องแต่งชุดกากีแบบเนี้ยนะครับ เป็นต้น ความสำคัญของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย ความสำคัญของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยมีอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินะครับ พูดถึงแล้วถ้าเป็นเอกลักษณ์ก็คือต้องมีหนึ่งเดียว เช่นการไหว้ การทักทาย การไหว้แบบเนี้ยนี่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ การยิ้มแบบเนี้ย สมมุติยกตัวอย่างนะครับ สอง การเป็นเครื่องหล่อหลอมบุคลิกภาพให้สมาชิก ถ้าเราเห็นเราพูดเนี่ยภาษาสัญลักษณ์เนี่ยภาษาไทย พอมีคนพูดภาษาไทยปุ๊บรู้เลยว่านี่คือ เอ่อ วัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาติไทย มีการไหว้ทักทายด้วยการไหว้เนี่ยอ่ะเรารู้อ่ะเป็นเครื่องมือแหละเป็นเครื่องหล่อหลอมแหละให้เขาได้รู้กันว่านี่คือคนไทย นะครับสามสร้างความเป็นปึกแผ่นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสามารถพึ่งพาอาศัยได้การที่เรามีวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาไทยเนี่ยทำให้เรามีความเป็นปึกแผ่นตรงที่ว่าเราไปไหนเนี่ยเรารู้ว่าเราเกิดความเป็นพวกเดียวกัน พูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้ก็เรียกว่าความเป็นปึกแผ่น สี่นะครับเป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่าสามารถนำไปพัฒนาหรือสร้างสิ่งที่มีประโยชน์มีคุณค่าต่อสังคมได้นะครับ แล้วมาดูการจำแนกวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยการจำแนกวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยสามารถจำแนกได้สองระดับระดับแรกวัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้าน วัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านระดับที่สองคือวัฒนธรรมประจำชาติเรามาดูวัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นยังไงวัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านคือเจาะจงเฉพาะถิ่นใดถิ่นหนึ่งที่ใดที่หนึ่งเช่นยกตัวอย่าง พูดภาษาใต้แบบเนี้ย ชุมพูดภาษาใต้ นะครับพูดภาษาใต้เช่นไปไหน แบบนี้เป็นภาษาใต้แต่ถ้าเป็นวัฒนธรรมประจำชาติเราต้องว่าไปไหนไปที่ไหน ไปทำอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีความต่างกันนะครับเช่น เรื่องอะไรอีกอ่ะอืม ในเรื่องของวัฒนธรรมด้านการกินคนใต้กินแกงไตปลาแบบเนี้ย คนภาคอื่นก็จะกินไม่เป็นคนประจำชาติก็มีต้มยำกุ้งแบบเนี้ยนะครับเป็นอาหารประจำชาติที่ทุกภาคมีนะครับนี่คือความแตกต่างกันของวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยถ้าคนส่วนมากในประเทศยอมรับจะเป็นวัฒนธรรมประจำชาติเช่น คนในประเทศยอมรับว่าข้าวสวยเนี่ยคือ คือวัฒนธรรมอาหารด้านการกินหลักของประจำชาติเลยนี่ก็คือเราคนยอมรับเหมือนข้าวเหนียวนี่ยอมรับเฉพาะกลุ่มภูมิภาค นะครับ เป็นต้นนี่คือสิ่งที่พยายามจะชี้เห็นว่าอะไรคือวัฒนธรรมหลักอะไรคือวัฒนธรรม รองนะครับถ้าพูดเป็นถ้าในเชิงสังคมวิทยาก็วัฒนธรรมพื้นบ้านหรือภูมิปัญญาพื้นบ้านหรือวัฒนธรรมประจำภาคนี่จะเป็นวัฒนธรรมรองวัฒนธรรมหลักก็คือวัฒนธรรมประจำชาติแบบนี้ครับเป็นต้น วัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้าน วัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้าน วัฒนธรรมของประชาชนแต่ละท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ได้สร้างเป็นแนวปฏิบัติเนี่ยยังเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาและการตอบสนองความต้องการของสังคมเขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับเช่นการยกยอแบบนี้ในกลางทะเลสาบสงขลาแบบนี้นี่ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้านส่วนใหญ่จะเรียกตามชื่อลักษณะที่ตั้งเช่นวัฒนธรรมภาคใต้วัฒนธรรมภาคอีสานวัฒนธรรมภาคเหนือวัฒนธรรมล้านนาวัฒนธรรมศรีวิชัยอะไรแบบนี้เป็นต้นเรียกตามที่ตั้งของอาณาจักรหรือว่าของเมืองนั้นๆนะครับในแต่ละภูมิภาคจะมีวัฒนธรรมแยกย่อยไปตามกลุ่มชาติพันธุ์เช่นวัฒนธรรมอีสานก็มีวัฒนธรรมโคราชวัฒนธรรม แม่น้ำลุ่มน้ำมูลวัฒนธรรมลุ่มน้ำชีมันก็มีความต่างกันเพราะเนื่องจากอยู่ที่ตั้งนะครับ นี่คือตัวอย่างของวัฒนธรรมรองนะครับที่ เป็นอัตลักษณ์คือเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆนะครับที่ถูกยกตัวอย่างขึ้นมา ภาพตรงนี้เป็นภูมิปัญญาไหมครับ ใช้แก้วจอนี้ นี่คือภาพภูมิปัญญานะครับ ทุกอย่างที่เป็นความรู้ใหม่ๆเรียกว่าภูมิปัญญาได้ทั้งนั้นนะครับ คือการใช้ชีวิตเพื่อการดำรงตัวอยู่รอดในสังคมนะครับ แล้วมาดูวัฒนธรรมประจำชาติ วัฒนธรรมประจำประจำชาติของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จะบอกว่าประเทศไทยเราจะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้ ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักของชาติ สาม วิถีการดำเนินชีวิตและบุคลิกภาพ สี่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ห้า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักของชาตินะครับ แต่เราไม่ได้ปิดกั้นให้คนนับถือแต่ศาสนาศาสนาพุทธ ไม่ได้ปิดกั้นให้คนไม่นับถือศาสนาอื่นนะครับ เราเป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรมนะครับพหุสังคมอยู่ อาหารและสมุนไพรแบบเนี้ย อาหารเช่นต้มยำกุ้ง ผัดไทย วัฒนธรรมหลักแบบเนี้ยนะครับ วันสำคัญเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นี่คือวัฒนธรรมประจำชาติ เช่น วันฉัตรมงคล วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ เป็นต้นนะครับ วันสงกรานต์แบบเนี้ยนะครับ ต่อไปเรามาดูการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญา การอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาเราเริ่มจากระดับชาติ ระดับชาติไปดูที่หน่วยงานใหญ่คือส่วนกลางก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ จะเข้ามาดูแล กระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงศึกษาก็ดีเข้ามาดูแลเข้ามาเนี่ยถ่ายทอดเห็นคุณค่าอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปวัฒนธรรมท้องถิ่นก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาล อบต อบจ นะครับ ระดับบุคคลก็คือการช่วยกันดูแลการรักษาสมบัติมรดกของชาติ หรือวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาติให้คงอยู่นะครับ วัฒนธรรมสากลล่ะมีอะไรบ้าง วัฒนธรรมสากลก็คือวัฒนธรรมที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และทั่วโลกมีไปที่ไหนก็จะต้องมีนะครับ วัฒนธรรมสากลก็คือเป็นวัฒนธรรมที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง หรือได้รับการปฏิบัติกันอย่างทั่วโลก เช่นการแต่งกายชุดสากล ชุดสูทแบบเนี้ยนะครับ การใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการทั่วโลก การปกครองแบบประชาธิปไตย การค้าเสรี การใช้เครื่องจักรกล การใช้ระบบสื่อสารที่ทันสมัยโทรศัพท์มือถือ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การยอมรับเชื่อในผลเหตุและผลพิสูจน์ได้ มารยาทในการเข้าสมาคมนะครับ ความสำคัญของวัฒนธรรมสากลมีอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นแนวปฏิบัติที่ทั่วโลกให้การยอมรับ สอง การที่ประเทศไทยจะพัฒนาสู่ความเป็นสากล คนไทยจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมสากลเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะครับ นี่คือประเด็นหลักหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องปรับเปลี่ยนก่อนที่จะมีการเสียเอกราชในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ วัฒนธรรมสากลแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือวัฒนธรรมวัตถุและก็วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ วัฒนธรรมที่เป็นวัตถุคือสามารถจับต้องได้ เช่นอะไรบ้างโทรศัพท์มือถือ เช่นการแต่งกายชุดสูทรองเท้าส้นสูง การแต่งกาย รองเท้าคัชชูแบบเนี้ยนะครับ ส่วนอะไรที่ไม่ใช่วัตถุ เช่นการเคารพสิทธิเสรีภาพอ่า human right สิทธิมนุษยชนที่เราเรียนไปนะครับ รวมไปถึงแนวคิดการเมืองการปกครอง การเชื่อในระบบการคิดทางวิทยาศาสตร์ แบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ความเป็นสากลเกิดขึ้น นะครับ เรามาดูตัวอย่างวัฒนธรรมสากลสำคัญปัจจุบันที่ยังคงมีอยู่ เช่นการแต่งกาย แต่งกายด้วยชุดสูท ยอมรับว่าคุณไปไหนคุณไปพบใครก็ชุดสูท เสื้อยืดคอปก กางเกงยีน การใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ การใช้คอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร นะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับ การปกครองแบบประชาธิปไตย ประเทศไหนมีความเป็นประชาธิปไตยมีเหตุผลมาก ประเทศนั้นต้องได้รับได้รับการยอมรับมาก แนวคิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ต่อไปอิทธิพลวัฒนธรรมสากลที่มีผลต่อสังคมไทย วัฒนธรรมสากลมีผลต่อสังคมไทย ต้องให้คนไทยรู้จักปรับตัวและเข้าสู่ความเป็นอารยะ นะครับ เช่นวัฒนธรรมด้านการสร้างที่อยู่อาศัยเป็นแนวยุโรปแบบเนี้ย วัฒนธรรมการแต่งกายแต่งชุดคอปกทักซิโดแบบเนี้ยชุดสูทนะครับ วัฒนธรรมด้านอาหาร เช่นการกินแฮมเบอร์เกอร์ การกินขนมปัง แบบเนี้ย วัฒนธรรมภาษาการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ วัฒนธรรมแนวความคิดองค์ความรู้ การใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ในการทำงาน การคิดการต่อยอดนะครับ หรืออาจจะใช้กระบวนการวิจัยแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับสำหรับแนวทางการเลือกวัฒนธรรมสากลอย่างเหมาะสมนะครับ เลือกอย่างไร เลือกวัฒนธรรมสากลที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เลือกสิ่งที่ดีมา สิ่งที่สามารถปรับได้ในสังคมไทย พิจารณาข้อดีข้อเสียควบคู่กันไป ไม่ใช่เหมือนยกตัวอย่าง เช่นเราบอกว่ากินแฮมเบอร์เกอร์ แต่ทุกมื้อแทนข้าวแบบเนี้ย คุณประโยชน์มันก็ต่างกันนะครับ ร่างกายของคนเรามันไม่เหมือนกัน นะครับ มีการร่วมมือการค้นคว้าการเผยแพร่ รวมถึงการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาไทย ให้คนอื่นได้รู้ว่ามันดียังไง ก็มันต้องต้องต้องเลือกต้องปรับด้วย มีการพัฒนาผสมผสานวัฒนธรรมไทยให้เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเออยุคเก่ามันจะดีไปเสียหมด ไม่ใช่ว่ายุคใหม่ก็จะดีไปเสียหมด เลือกใช้ปรับใช้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการบูรณาการวัฒนธรรมนะครับ Integrate Cultural สำหรับระดับการอนุรักษ์วัฒนธรรมครูบอกเลยได้เลือกระดับวัฒนธรรมเช่นเลือกระดับบุคคลเราต้องเริ่มรู้จักการรักษาการดูแล ถ้าทุกคนร่วมกันดูแลร่วมกันรักษาวัฒนธรรมหรือดูแลภูมิปัญญาของชาติก็มันคงอยู่ ชุมชนท้องถิ่นต้องให้ความร่วมมือจับมือกันเพื่อที่จะคอยสอดส่องเป็นกำลังสำคัญนะครับ ส่วนชาติกระทรวงออกกฎหมายออกระเบียบข้อบังคับ เพื่อทุกควบคุมให้คนร่วมกันดูแลนะครับ ใครไม่ดูแลใครไม่รักษาและเกิดการทำลายเนี่ยจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายนะครับ ครับสำหรับเรื่องของวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมสากล วันนี้นะครับก็ได้สรุปอธิบายความรู้ให้นักเรียนเข้าใจมาโดยใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้านักเรียนคนใดมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามครูได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ หรือติดต่อครูโดยตรงทางเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ